ภาพการช่วยเหลือชุมชนระหว่างคนในชุมชนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง การลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อ การป้องกันการแพร่ระบาด ชุมชนเขาก็ทำกันอย่างแข็งขันนะคะ จุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพค่ะ ก็คือที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาตำบลแม่ทอมนะคะ ชาวบ้านเขากำลังทำที่กดเจลล้างมือแบบเท้าเหยียบมือไม่ต้องสัมผัสเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็เนี่ยค่ะง่ายๆเลยท่อ PVC ที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ พอทำกันเสร็จแล้วก็จะนำไปมอบให้กับวัด มัสยิด สถานที่ราชการในชุมชน รวมถึงโรงเรียน แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในชุมชนด้วย เตรียมความพร้อมก่อนน้องๆเขาจะเปิดเทอมค่ะ ลดการใช้มือสัมผัสลดความเสี่ยง คุณสายรุ้ง อมรสุรพันธ์ บัณฑิตอาสาตำบลแม่ทอมมีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราได้ร่วมทำกิจกรรมรณรงค์ป้องกันเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ พวกเราได้ทำที่กดเจลล้างมือแบบเท้าเหยียบนะคะ ร่วมกับชาวบ้านในชุมชนค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ การแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 นะคะ นั้นได้กระจายตัวไปอย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งนี้ในชุมชนตำบลแม่ทอมของเรานะคะ ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อ ทางคณะทำงานนะคะ จึงได้ตระหนักถึงการป้องกันเชื้อโควิด -19 จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ขวดเจลเนี่ยในที่ต่างๆนะครับทันทีมันก็ต้องใช้รวมกัน เมื่อเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาอย่างน้อยมันก็จะ ช่วยลดในการสัมผัสด้วยมือ ทำให้ความปลอดภัยในการใช้ชีวิต แต่ก็ความปลอดภัยจากโรคโควิดมันก็มีมากขึ้นครับ
ถ้าชุมชนกับชาวบ้านที่จะได้เนี่ยค่ะก็คือในเรื่องของความร่วมมือค่ะ เพราะว่าในการประกอบชิ้นงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็ ช่วยกันทำเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านที่เข้ามาเห็นว่า กิจกรรมที่กดเจลล้างมือโดยที่เราใช้เท้าเหยียบเนี่ยค่ะก็คือว่ามันมีประโยชน์เนี่ย ชาวบ้านก็จะร่วมมือกันทำแล้วก็ได้ความร่วมมือในชุมชนได้สามารถนำไปใช้ ชาวบ้านเองสามารถที่จะพูดต่อได้เลยว่าที่กดเจลเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงทำแบบไหนทำยังไง เพราะว่าเขาได้ลงมือทำเองอะค่ะ
ที่กดเจลตัวนี้สะดวกมากเลย สะดวกมากเลยกดแค่ใช้เท้าเหยียบแล้วก็มือไม่ต้องไปกดสัมผัสกัน แล้วก็ใช้ล้างมือ แล้วก็ตัวนี้คือใช้ สำหรับในชุมชน ศาลาประชาคมที่คนเยอะๆมันสะดวกอบต.โรงเรียน อนุบาลเด็ก เนี่ย คือมันสะดวกมากเลยตอนนี้มันเข้ากับเรื่องของโควิด
ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นผลงานที่ชาวบ้านแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำร่วมกันนะคะ เป็นเจลล้างมือแบบใช้เท้าเหยียบค่ะ
มีการปักหมุดรายงานเข้ามาเพิ่มเติมโดยคุณชาญวิทูลสุขสว่างไกลนะคะ เครือข่ายคลองอู่ตะเภาตอนล่างนะคะคุณผู้ชมรายงานภาพเข้ามาเพิ่มเติมถึงกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องย้ำว่าตอนนี้ที่นั่นยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะแต่ว่าตำบลที่เขาอยู่รอบๆพบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะดังนั้นชาวบ้านในชุมชนก็เลยรวมกลุ่มจับมือกับบัณฑิตอาสาจัดกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะนอกเหนือจากอุปกรณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพที่เห็นในรายงานเมื่อสักครู่นี้ คุณธีรเดชคุณอนิสาคะในชุมชนเขาบอก ให้ความรู้กันตลอดแม้จะยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่เป็นการให้ความรู้แบบย้ำๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยกาดไม่ตกแล้วก็ยังคงช่วยกันให้จุดนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
ชื่นใจฟังแล้วแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปเป็นตัวอย่างบ้างนะคะพอได้ข้อมูลไปแบบนี้จะได้ตั้งการ์ดกันสูงๆแล้วก็ให้มีความมั่นใจกันด้วย
ค่ะคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปทำงานในพื้นที่หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่กลับบ้านอันนี้ก็เป็นกำลังสำคัญในการช่วยป้องกันแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันของชุมชนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ